เฮาบ่ได้เฮียนแต่น้อย บ่ฮู้ท่องคองดี อาศัยเพิ่นผู้เที่ยวทางหลวงมากูกเอาพอสะดุ้ง เฮามันงมงัวฮ้าย เดิดไปคือตาบอด อาศัยผู้เพิ่นฮู้พอจูงเข้าใส่ทาง พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งผญาบทนี้ความหมายก็หมายความว่าเราเนี่ยยังมีประสบการณ์น้อยอยู่ ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ในการที่จะกระทำคุณงามความดี ในการที่จะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้ เราก็ต้องอาศัยคนอื่น คนที่รู้ คำว่าเที่ยวทางหลวงหมายความว่าคนที่มีประสบการณ์ชีวิตในเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจก็ดี ไม่ว่าจะด้านการสร้างกุศลคุณงามความดี ด้านการข่มจิตข่มใจ ด้านการดูคนดูอะไรก็ตามที่มันเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ก็อาศัยคนเหล่านี้แหละที่จะมาชี้ทางออกบอกทางถูก เพราะเรานี่มันเปรียบเสมือนคนมืดบอดที่ไม่ได้รู้อะไร เรียนอะไรก็ยังไม่ได้เรียน มีแต่ต้องอาศัยคนอื่น เขาบอก คนที่เขารู้ เขาบอกให้มาจูงหรือมาแนะนำให้ถูกทางถูกที่ ในการที่จะประกอบอะไรก็ตาม ซึ่งผญาบทนี้ก็หมายความตรงๆ เลยก็หมายความว่า เมื่อเรายังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เราก็ไม่รู้ว่าความดีมันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเราก็ควรอาศัยคนที่เขาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบก่อนนั่นแหละ พอที่จะให้แนวทางในการกระทำ เพราะเราตอนนี้นี่เปรียบเสมือนคนที่ไม่มีความรู้ เปรียบเสมือนคนตาบอด คือทำไปตามสามัญสำนึก ทำไปตามความรู้สึก ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิด ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็อาศัยคนที่ท่านปฏิบัติก่อนนั่นแหละ มาค่อยคอยบอก คอยสอน คอยแนะนำ เพื่อจะให้เราๆ ท่านๆ นั้นได้เข้าสู่ในทางที่ถูกต้อง เพราะเรื่องบางเรื่องตัวเองมันไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ กลัวมันผิดพลาด กลัวจะรับไม่ไหวเมื่อผิดพลาดมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ในเรื่องนั้น ให้มาชี้ทางออกบอกทางถูก ให้มาชี้แนะในทางปฏิบัติ เพื่อป้องกันความผิดพลาด เพื่อไม่ป้องกันความเสียใจภายหลัง ซึ่งมันจะมีประสบการณ์หรือมันจะดีกว่า เพราะมันมีแบบอย่างมาแล้ว ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง